ฆ่าสัตว์คืออายุสั้น ลักทรัพย์คือโภคะเสื่อม นะ การผิดศีลข้อสามเนี่ยเป็นการก่อเวรด้วยศัตรูศัตรูจะเยอะ การผิดศีลข้อสี่จะถูกกล่าวตู่ด้วยถ้อยคำที่ไม่จริง การผิดศีลข้อที่ห้า นะ วิปลาส วิบากอย่างเบา วิบากอย่างหนักของทั้งหมดคือนรกกำเนิดสารเปรตวิสัย ถ้าทำเป็นปกติทำเป็นประจำฆ่าสัตว์คืออายุสั้น ลักทรัพย์คือโภคะเสื่อม นะ การผิดศีลข้อสามเนี่ยเป็นการก่อเวรด้วยศัตรูศัตรูจะเยอะ การผิดศีลข้อสี่จะถูกกล่าวตู่ด้วยถ้อยคำที่ไม่จริง การผิดศีลข้อที่ห้า นะ วิปลาส วิบากอย่างเบา วิบากอย่างหนักของทั้งหมดคือนรกกำเนิดสารเปรตวิสัย ถ้าทำเป็นปกติทำเป็นประจำ